4 ท่าปั้นซิกแพคร่องขึ้นไวใน 14 วัน ท่าแรกเป็นท่า Hands Overhead Crunch นะครับ มืออยู่เหนือหัวยกหลังส่วนบนขึ้น ขาตั้งฉากเป็น 90 องศานะ แล้วก็เล่นซ้ำไป ใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่ามันหนักไป เราเอามือลงด้านล่างได้นะครับผม Alternate Toe Touch คือท่าที่ 2 ครับ ท่านี้เราจะเอามือขวาแตะเท้าซ้าย มือซ้ายแตะเท้าขวาสลับไปนะครับ เล่นหน้าท้องส่วนด้านข้างนะ ท่าที่ 3 เป็น reverse crunch เราเล่นหน้าท้องส่วนล่างครับ เอาแทงเข่าเข้ามาใกล้หน้า แล้วเราก็ยกก้นยกสะโพกลอยขึ้นนะครับ ใครที่รู้สึกว่ามันน้ำหนักมันเบาเกินไปเราใช้จังหวะ slow motion ได้นะ ยกก้นลอย แล้วจังหวะลงเนี่ยลงช้าๆ ก็จะโดนหน้าท้องส่วนล่างมากขึ้นนะครับ ท่าที่ 4 คือท่า heel touch เล่นเอวด้านข้างยกลำตัวส่วนบนขึ้นมาเก็บคอนะครับ แล้วเราก็เอามือมาแตะตะตุ่มหรือแตะส้นเท้าก็ได้ทำซ้ำเปลี่ยนข้างซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ก็จะได้เอวคอดๆมานะครับ ก็ถ้าทำตามนี้ 4 ท่ารับรองว่าซิกแพคล่างๆขึ้นอย่างนี้แน่นอน